Amarinbooks Podcast ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
อยู่คนเดียวก็มีความสุขเหมือนกันนะ ผลงานรวมนักเขียนของ Springbooks คิดมาก เจ้าป่า Octobrae Morefin อะนะ คิดในใจ วินนี่ ครูภู กาลครั้งหนึ่ง และ Thinkเดียวก็เปลี่ยนได้ ข้อดีบางประการของการอยู่ลำพัง โดยคิดมาก มีคนบอกไว้ว่า มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราโหยหาการรวมกลุ่ม และการยอมรับจากคนอื่น แน่นอนว่าในทางเดินของชีวิต ไม่ว่าในเส้นทางไหน โดยเฉพาะทางไกลและทางที่ไม่คุ้นเคย การมีเพื่อนร่วมทางย่อมให้ความรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากกว่า แต่เชื่อไหมว่าในความเป็นจริง บางครั้งหนทางของชีวิต เราก็เลือกไม่ได้หรอก ว่าจะต้องเดินลำพัง หรือจะมีคนที่พร้อมเดินเคียงข้างไปกับเรา บางเวลาแม้รู้ดีว่าการมีคนเคียงข้าง อาจเป็นสิ่งที่ดีกว่า แต่เมื่อเส้นทางที่เราไปไม่มีใครอยากร่วมเดินทาง เราก็ต้องเดินเพียงลำพัง และแน่นอนว่าไม่มีอะไรหรอกที่จะแย่ไปทั้งหมด แม้แต่การเดินบนเส้นทางที่เดียวดาย อย่างน้อยก็อาจมีข้อดีและมีความหมายในตัวของมันเอง ในความคิดของผมจากสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มา ข้อดีของการอยู่เพียงลำพังคนเดียวคือ เราอาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นมากเท่าที่เราคิด เพราะที่ผ่านมาเราเอาตัวเองไปขึ้นอยู่กับคนอื่นมากจนเกินไป เราเอาความสุขของเราไปขึ้นอยู่กับคนอื่นเป็นประจำ พอไม่มีพวกเขาแล้ว สมองของเราก็สั่งโดยอัตโนมัติว่าเราต้องเป็นทุกข์ หากเราเอาชีวิตของเราไปขึ้นอยู่กับคนอื่น ในบางครั้งเมื่อใครบางคนเลือกที่จะหายไปจากชีวิตเรา เราจึงรู้สึกเคว้งคว้าง และไม่รู้จะเดินต่อไปอย่างไร แต่พอเราอยู่คนเดียวมานาน เราจะพบว่าเรามีความสุขได้ แม้เราต้องอยู่เพียงคนเดียว เรามีชีวิตที่ดีได้ แม้ไม่มีใครเดินร่วมทาง ในหลายๆ ครั้ง การกลับมาอยู่คนเดียว ก็เป็นการเตือนให้เราจำได้อีกครั้งว่า ความสุขของเราเป็นของเรา และชีวิตของเราก็เป็นของเราเสมอ ไม่ว่าที่ผ่านมาเราจะเคยฝากไว้กับใครก็ตาม เราไม่สามารถพาทุกสิ่งไปกับเราได้ โดยอะนะ เคยตั้งคำถามกับเพื่อนๆในวงสนทนาว่า คิดว่าตัวเองเป็นคนชอบเข้าสังคม หรือชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว ซึ่งก็มีหลายความเห็นเกิดขึ้นแตกต่างกันไป บางคนชอบอยู่กับตัวเองเงียบๆ แต่ก็ชอบเหงาเวลาอยู่คนเดียวนานเกินไป บางคนเป็นคนที่พูดเก่งมากเมื่ออยู่กับเพื่อนๆ แต่กับคนแปลกหน้ากลับไม่กล้าเริ่มทักทาย หรือบางคนที่เมื่อก่อนเป็นคนเงียบยังไง ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้น แต่ก็มีความสุขดีกับบรรยากาศที่แวดล้อมไปด้วยเพื่อนๆ ไม่ต้องพูดอะไรมากก็รู้ใจกัน ไม่ว่าเราเป็นคนแบบไหน พูดเก่งหรือพูดน้อย ชอบอยู่กับผู้คนหรือเก็บตัวอยู่คนเดียว ทุกคนก็ล้วนมีช่วงเวลาที่ได้อยู่กับตัวเอง อาจเป็นระหว่างทางตอนนั่งรถโดยสาร ช่วงหัวค่ำขณะกำลังรับประทานมื้อเย็น หรือเมื่อล้มตัวลงนอนก่อนหลับไป อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่อยู่ในทุกวันของเรา สิ่งที่เราถามกันเล่นๆในวันนั้น ทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาเมื่อมีเวลาอยู่กับตัวเอง หนึ่ง มีบางสิ่งหล่นหายไประหว่างทาง ชีวิตเหมือนการเดินทางที่มีจุดให้ทบทวนเต็มไปหมด จุดที่เป็นเด็กก่อนเติบโตเป็นวัยรุ่น จุดที่เคยอยู่คนเดียว แล้วมีใครผ่านเข้ามา จุดที่เป็นวัยเรียน เปลี่ยนผ่านเป็นวัยทำงาน จนถึงจุดที่เรายืนอยู่ในปัจจุบัน บนเส้นทางที่ยาวไกล เราไม่สามารถพาทุกสิ่งไปกับเราได้ทั้งหมด ชีวิตก็เช่นกัน เพื่อนในวัยเด็กที่สนิทแบบไปไหนไปกัน ก็เหลือน้อยลงเมื่อพวกเขาต้องย้ายโรงเรียน นานแค่ไหนแล้วนะ ที่เราไม่ได้เล่นสนุกด้วยกันจนลืมเวลา คนที่เคยเป็นความสุข และเคยร่วมเดินทางด้วยกันช่วงเวลาหนึ่ง แต่เมื่อถึงทางแยก จุดหมายปลายทางเรากลับไม่เหมือนกัน สุดท้ายจึงเหลือแต่ความทรงจำดีๆ ที่เราไม่มีวันลืม เมื่อเติบโตขึ้น สิ่งที่เลือกเก็บรักษาไว้ยิ่งมีความหมายมากขึ้น เรายอมทิ้งสิ่งที่ไม่สำคัญ เพื่อเก็บส่วนที่สำคัญที่สุดไว้ เลือกเก็บไว้เพียงไม่กี่คน ความทรงจำไม่กี่อย่าง แต่จะคงอยู่ตลอดไปบนเส้นทางสายนี้ของเรา สอง นิยามของความฝันเปลี่ยนไปหรือเปล่า ความฝันวัยเด็กที่อยากเป็นยอดมนุษย์ กับความฝันเมื่อโตขึ้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะไม่มีขอบเขตของความฝัน เราจึงเป็นได้ทุกอย่างในวัยเด็ก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เรามองทุกสิ่งบนพื้นฐานของความเป็นจริงมากขึ้น สิ่งที่ฝันจึงค่อยๆปรับเปลี่ยนไปตามมุมมองในขณะนั้น ไม่จำเป็นต้องบินได้แบบซูเปอร์แมน แต่ได้ท่องเที่ยวไปในทุกที่ที่อยากไป ไม่จำเป็นต้องเป็นยอดมนุษย์ แต่ขอเป็นคนธรรมดา ที่ทำให้คนสำคัญมีรอยยิ้ม ได้อยู่ใกล้ๆเพื่อดูแลพวกเขา ไม่ต้องเก่งไปซะทุกเรื่อง แค่มีเพียงบางเรื่องที่ทำให้ตัวเองมีความภูมิใจได้ก็พอ นิยามของความฝันอาจเปลี่ยนไปเมื่อเวลาเปลี่ยน แต่ขอให้ความเป็นเราในตัวเด็กคนนั้นไม่เปลี่ยนไปตามวันเวลา แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วกับความฝันของคนคนหนึ่ง ไม่ว่าจะชอบอยู่คนเดียว หรือชอบออกไปพบเจอผู้คน ก็จะมีบ้างที่ได้อยู่คนเดียว การอยู่กับตัวเองเพียงลำพังมักทำให้เราฉุกคิดถึงบางสิ่ง อาจจะเป็นผู้คน เรื่องราว หรือความทรงจำในอดีต ไม่ว่าอย่างไร อย่าลืมที่จะเลือกเก็บสิ่งที่ดีเอาไว้ และปล่อยเรื่องเลวร้ายให้ผ่านไปกับเวลา หมั่นทบทวนความฝัน ว่ายังเป็นสิ่งที่คอยเติมเต็มจิตใจของเราอยู่หรือไม่ และที่สำคัญ ไม่ว่าเราจะอยู่ลำพัง หรือกำลังอยู่กับใคร อย่าลืมที่จะมีความสุขกับเรื่องราวในแต่ละวัน เหมือนที่เคยเป็น อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในโลกของคนอื่นมากจนเกินไป โดย Thinkเดียวก็เปลี่ยนได้ เมื่อก่อนเราก็เป็นคนที่กังวลกับสายตาของคนอื่นมาก ขนาดตอนเป็นเด็กในสมัยที่เรียนอยู่ชั้นประถม เรายังไม่กล้าที่จะยกมือขอครูเดินออกไปเข้าห้องน้ำระหว่างเรียนเลย เพราะกลัวสายตาของเพื่อนๆที่รุมมองเราในตอนที่ยกมือขึ้น กลัวว่าตัวเราจะดูโดดเด่นเป็นตัวประหลาด และน่าอายในสายตาของเพื่อน ผลสุดท้ายเราก็ได้แต่นั่งอดทนอยู่แบบนั้น ต้องรอให้เวลาเรียนจบลงจึงค่อยวิ่งไปเข้าห้องน้ำ ถัดมาอีกหน่อยในสมัยมัธยม เวลาทำงานกลุ่ม เรามักขอเป็นคนหาข้อมูล หรือไม่ก็นั่งเขียนรายงาน เพราะมีตำแหน่งหนึ่งที่เราไม่กล้าทำเลย นั่นก็คือคน present หรือคนนำเสนองานหน้าห้องเรียน เพราะสายตาของทุกคนที่มองมาหาเรา และเราคิดว่าถ้าเราพูดผิดๆถูกๆ หรือทำอะไรพลาดออกไป มันจะเป็นอย่างไร จะโดนหัวเราะเยาะไหม พอเข้ามหาวิทยาลัย เราก็ตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ที่น่าตลกคือ เราไม่กล้าที่จะพูดคุย หรือทักทายเธอเลยด้วยซ้ำ แอบคิดไปก่อนแล้วว่า เขาจะไม่ชอบเราหรือเปล่า เราไม่ดีพอ จนเขาไม่อยากคุยกับเราหรือเปล่า คิดคิดดูแล้ว เหมือนข้ออ้างของคนขี้แพ้เลย และเมื่อไม่กี่ปีมานี้ ชีวิตเราก็ก้าวเข้าสู่วัยทำงานเต็มตัวแล้ว มีหลายๆครั้งที่เราไม่กล้ายกมือแสดงความคิดเห็น เพราะเราคิดว่าไอเดียของเรายังไม่ดีพอ ถ้าพูดออกไปแล้วถูกปฏิเสธกลางห้องประชุม เพื่อนร่วมงานคนอื่นจะมองเราอย่างไง จะมองเราเป็นคนห่วย หรือไร้ความสามารถไหม เอาจริงๆ เพราะไอ้นิสัยแบบนี้ มันจึงทำให้เราเป็นคนที่ไม่กล้าจะทำอะไรแบบที่ใจตัวเองคิดสักที เพราะคิดว่าคนอื่นจะคิดกับเราอย่างไร เขาจะมองเราไม่ดี หรือจะนินทาลับหลังเราไหม ทำให้ต้องใช้ชีวิตภายใต้ความกังวลสายตาของคนอื่นมาโดยตลอด แต่เมื่อไม่นานมานี้ เราเพิ่งตระหนักได้ถึงบทเรียนสำคัญบางอย่างของชีวิต คือวันนั้นเรานำเสนองานตกหล่นในห้องประชุม เราอายจนอยากแทรกแผ่นดินหนี เพราะคิดว่าต้องถูกหัวหน้าและคนอื่นต่อว่าแน่ๆ แต่พอหัวหน้าเดินเข้ามาหาเรา เขาก็พูดแค่ว่า เธอกังวลเกินไปนะ แคร์สายตาของคนอื่นมากเกินไป ถ้าเธอทำแบบนี้ต่อไป ชีวิตของเธอก็จะมีแต่ความตึงเครียด ผ่อนๆมันลงบ้างก็ได้นะ ชีวิตมันไม่ต้องตึงขนาดนั้นหรอก อะไรที่มันตึงมากเกินไป มันจะขาดเอาได้นะ ชีวิตเรามันผิดพลาดกันได้ ทุกอย่างมันคือบทเรียน ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยทำผิดพลาด เธอไม่จำเป็นต้องกังวลสายตาของคนอื่นขนาดนั้นก็ได้ เพราะทุกคนก็ล้วนเคยทำผิดพลาดมาด้วยกันหมดนั่นแหละ เรื่องที่เราทำลงไป ไม่ช้านานเขาก็ลืม หรือบางทีเขาก็ไม่ได้สนใจเราด้วยซ้ำ นั่นก็เพราะว่าแค่เรื่องในชีวิตของพวกเขา มันก็วุ่นวายมากเกินพออยู่แล้ว หัวหน้าเดินเข้ามาตบไหล่ให้กำลังใจผม ก่อนจะยิ้มแล้วก็เดินจากไป คำพูดนั้นของหัวหน้าทำให้เรานึกย้อนไปฉุกคิดอะไรหลายๆอย่างได้จริงๆ เพราะในหลายครั้งของชีวิต เมื่อเราทำผิดหรือพลาด ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะคิดกังวลไปเกินเหตุ คิดเข้าข้างตัวเองว่าทุกคนจะต้องสนใจเรา เพราะเราเป็นคนสำคัญของโลกนี้มากๆ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว ตัวเราก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น ถ้าไม่มีเรา โลกใบนี้ก็ยังคงหมุนต่อไปได้ จริงไหม ถ้าเราทำผิดและมีคนนินทาเราก็ไม่เห็นเป็นอะไร เพราะเราทำให้ทุกคนบนโลกชอบเราไม่ได้หรอก ถ้าเราทำพลาดและมีคนมองเราไม่ดี ก็ไม่เห็นเป็นอะไร เพราะเราทุกคนต่างก็ล้วนเคยทำผิดพลาดมาด้วยกันทั้งนั้น ถ้าเราทำอะไรที่ดูน่าขายหน้า หรือดูไม่ดีลงไป ก็ไม่เห็นเป็นอะไร เพราะเราไม่ได้สำคัญขนาดที่พวกเขาจะจำเรื่องของเราได้นานขนาดนั้น อันที่จริงแล้วเราอาจไม่ได้กลัวการทำอะไรที่มันน่าอาย ล้มเหลว หรือว่าผิดพลาดหรอก แต่เรากลัวความคิดเห็นของคนอื่นที่มันตามมาหลังจากนั้นต่างหาก ความคิดเห็นที่มันทำให้ตัวเราดูไม่ดี ดูแย่ หรือดูโง่ในสายตาของคนอื่น มันถึงทำให้เรากลัวที่จะทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นเรื่องที่ตลกมากๆ หลังจากเราคิดได้แบบนี้ มันก็เหมือนกับยกกรงที่ขังตัวเรามาตลอดออกไป เราสามารถโบยบินออกมาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆได้สักที โดยไม่ต้องสนใจสายตาที่คนอื่นอาจจะมองว่าเราห่วย ไม่ดี หรือว่านินทาเมื่อเราทำผิดพลาดอีกแล้ว คือถ้ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ เราไม่ได้สำคัญอะไรในความคิดของคนอื่นขนาดนั้นหรอก ไม่เชื่อก็ลองสังเกตคนรอบข้างของเราดูสิ ลองรักตัวเองดูก่อน โดย Morefin ในยุคสมัยที่การเจอความรักดีๆเป็นเรื่องยาก การอยู่คนเดียวให้ได้จึงเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับใครหลายๆคน ซึ่งเอาเข้าจริงๆก็อาจจำเป็นสำหรับทุกคนด้วยซ้ำไป เพราะแม้แต่คนที่มีคนรัก ความจริงเรื่องหนึ่งก็มักย้ำเตือนเสมอว่า ความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะกลับมาอยู่คนเดียวอีกครั้งได้ แถมอาจต้องกลับมาพร้อมบาดแผลอีกด้วย ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่ทุกคนควรให้ความสำคัญเป็นอย่างแรก คือการรักตัวเองให้เป็นก่อนที่จะรักใคร ว่าแต่เคยสงสัยไหมว่าการรักตัวเองให้เป็นนั้น หน้าตามันเป็นยังไง ต้องมีความสุขในทุกๆวัน ต้องไม่เหงา ต้องไม่เศร้า อย่างนั้นหรือเปล่า บางทีเรื่องเหล่านี้ เราอาจต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่อีกครั้ง ผมมักให้นิยามว่าการรักตัวเอง คือการมองเห็นคุณค่าในตัวเอง แม้ในยามที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่ผิดหวัง ลองสังเกตดู ในวันที่เรามีความสุข เราย่อมไม่เกิดคำถามอะไรกับตัวเอง และดื่มด่ำช่วงเวลานั้นอย่างไร้ความกังวล แต่เมื่อไหร่ที่เราต้องเผชิญกับปัญหา ความผิดหวัง สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นคือการที่เราเริ่มสงสัยคุณค่าในตัวเอง เริ่มรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ หรือไม่ดีเหมือนกับคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน ทำงาน หรือความรัก จนทำให้เราเริ่มไม่มีความสุขกับชีวิต และลืมที่จะรักตัวเองในที่สุด ซึ่งจริงๆก็ไม่แปลกนะ หากเราจะรู้สึกแบบนั้น เพราะอารมณ์ผิดหวังมักดึงเราลงไป หลายๆสถานการณ์ เราจึงต้องพยายามพาตัวเองว่ายขึ้นมา ด้วยการให้กำลังใจตัวเอง ค่อยๆพยายามมองเห็นข้อดีในตัวเอง โดยยึดพื้นฐานความคิดที่ว่า คนทุกคนนั้นไม่สมบูรณ์แบบ จริงอยู่ที่ก็มีบางสิ่งที่เราทำได้ไม่ดีเหมือนคนอื่น ไม่เก่งเท่าคนอื่น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในช่วงชีวิตที่ผ่านมานั้น เราเองก็เคยผ่านเรื่องแย่ๆ หรือยากๆมาได้เหมือนกัน ซึ่งให้ยึดตรงนี้ไว้เป็นเหมือนเสาหลัก ว่าเราเองก็ไม่ใช่คนที่ล้มเหลวกับอะไรไปเสียทุกเรื่อง ค่อยๆมองความผิดหวังว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วเรียนรู้มันว่าบางอย่างอาจต้องอาศัยเวลา และประสบการณ์ที่มากขึ้นเพียงเพื่อจะผ่านมันไปให้ได้ บางทีการรักตัวเองเป็น มันก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะไม่เจอเรื่องทำให้เสียใจเลย เพราะคนทุกคนเคยตัดสินใจผิดพลาด แต่การรักตัวเองนั้นอาจหมายถึงการไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดนั้นกลืนกินเราไปตลอด เราต้องกลับมาเชื่อมั่นในตัวเอง ค่อยๆประกอบตัวเองขึ้นมาจากวันที่แตกสลาย เพื่อที่จะเป็นตัวเองในแบบที่แข็งแกร่งกว่าเดิมให้ได้ก็พอ ดูแลตัวเองให้ดี ให้กำลังใจตัวเองให้เป็น สำคัญคือมองเห็นคุณค่าในตัวเองให้ได้ เมื่อไหร่ที่เราสามารถทำสิ่งเหล่านี้กับตัวเองได้ เราเองก็สามารถมอบสิ่งดีๆนี้ให้กับคนอื่นได้เช่นกัน ฉันเข้มแข็งขึ้นแล้ว โดย Octobrae เคยไหม อยู่กับใครสักคนจนเป็นชีวิตประจำวัน อยู่ด้วยกันจนคุ้นเคย ตอนนั้นแทบนึกไม่ออกเลยว่าชีวิตที่ไม่มีเขา เราจะสามารถอยู่ได้ยังไง วันเวลาก็หมุนเวียนเปลี่ยนไป วันแล้ววันเล่า เหมือนอย่างเคย จะบังคับให้ใครเหมือนเดิมก็คงไม่ได้ เธอเปลี่ยนแปลง ฉันเปลี่ยนไป เราไม่เหมือนอย่างเคย ฉันต้องกลับมาอยู่คนเดียวอีกครั้ง อย่างที่ไม่ได้เป็นมานาน เหมือนกับว่าการได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ลำพังครั้งนี้ ฉันได้คำตอบสำหรับหลายคำถามที่เคยตั้งไว้ ฉันจะอยู่ได้ยังไงโดยไม่มีเธอ ชีวิตที่ไม่มีเธอมันจะแย่ขนาดไหนกันนะ ฉันจะผ่านเรื่องราวพวกนี้ไปคนเดียวได้ยังไง แปลกแต่จริง ฉันผู้ที่ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตที่ไม่มีเธอจะเดินต่อไปได้ยังไง วันนี้เริ่มเดินต่อได้แล้วนะ ฉันยังคงอยู่ได้ด้วยตัวเองเสมอ มีความเดียวดายเป็นเพื่อนคอยปลอบใจ เหมือนมันคอยโอบกอดและบอกฉันเสมอว่า การอยู่คนเดียวไม่ได้แย่ไปเสียทุกอย่าง ความเดียวดายทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้น ความเดียวดายทำให้ฉันยิ้มได้ด้วยตัวเองมากขึ้น ความเดียวดายทำให้ฉันนึกถึงความสุขของตัวเองก่อนใคร ความเดียวดายทำให้ฉันสบายใจในบางครั้ง และความเดียวดายไม่โหดร้ายอย่างที่คิด ฉันเข้มแข็งขึ้นมาก กลายเป็นคนที่ตัดสินใจหลายๆเรื่องได้ด้วยตัวเอง ยิ้มได้เพราะความสุขง่ายๆ ที่ไม่ต้องมีใครมาเป็นส่วนประกอบ มีคิดถึงเธอบ้างในบางครั้งที่เหงาใจ แต่เธอรู้ไหม มันไม่เหลือหยดน้ำตาอีกแล้ว เพราะความเดียวดายสอนฉันว่า ไม่มีใครคงอยู่ตลอดไป ตราบใดที่เข็มนาฬิกายังคงเดินไปข้างหน้า เพราะแบบนั้นละมั้ง ฉันเลยต้องฝึกอยู่คนเดียวให้คุ้นชิน จนค้นพบว่าความสุขที่เกิดขึ้นเพราะตัวเองน่ะ อยู่ได้นานกว่าความสุขครั้งไหนๆ เธอเองก็เหมือนกันนะ อย่ามัวแต่คาดหวังว่าเขาจะทำให้เธอยิ้มได้ หรือคาดหวังว่าเขาจะอยู่กับเธอตลอดไป ยิ้มให้ได้ด้วยตัวของเธอเอง หรือต่อให้ร้องไห้ก็ขอให้ดึงตัวเองกลับมากอดไว้ให้ทัน และต่อให้สุดท้ายแล้วเขาจะอยู่หรือจากไป เธอก็จะไม่กังวลใจ เพราะความสุขจะเกิดขึ้นได้ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร นอกจากตัวเธอเลย ทบทวนความฝันของตัวเองอีกครั้ง โดยคิดในใจ คุณจำความฝันในวัยเด็กของตัวเองได้ไหม มันสวยงาม มันท้าทาย มันน่าสนุก หรือมันน่าหลงไหลขนาดไหน ความรู้สึกที่ดูเหมือนอยากจะเติบโตไวๆ เพื่อให้ได้ทำสิ่งที่ต้องการ ออกจากกรอบ ออกจากกฎ แล้วไปทำตามฝัน แต่ทำไมพอโตขึ้นมาทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายดาย เหมือนดั่งใจคิดตอนเด็กๆเลย ว่าไหม บางอย่างยาก บางอย่างเป็นไปไม่ได้ และที่พบบ่อยที่สุด คือบางอย่างเราหลงลืม เราลืมว่าเราอยากจะเป็นอะไร อยากจะมีความฝันแบบไหน และหนักที่สุดคือ ไม่รู้จักอีกแล้วว่า ความฝันของตัวเองคืออะไร เรียนเยอะ โหมงานหนัก ไม่ได้พัก ไม่มีเวลาว่าง แค่เวลานอนอย่างน้อย จะเอาเวลาที่ไหนไปทำตามความฝัน คือเรื่องจริงในปัจจุบันของคนยุคนี้ ปัญหาคืออะไร เวลาไม่พอจริงๆ หรือเราจัดสรรไม่ดี ลองปลุกตัวเอง เติมสติให้ตัวเอง ได้ทบทวนอีกครั้ง เด็กน้อยคนนั้นโตขึ้นมาเป็นคนแบบไหนในวันนี้ ความฝันที่เคยคิดยังอยากทำอยู่ไหม ความฝันอันใหม่ได้ทำหรือยัง ลองจัดระบบความฝันหรือสิ่งที่อยากทำควบคู่กับการดำเนินชีวิต เพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการจริงๆ ทั้งหมดเป็นเรื่องของเราคนเดียว โดยวินนี่ กี่ครั้งแล้วที่เราอยากเริ่มทำอะไรบางอย่าง แต่ก็ต้องมากังวลกับคำดูถูกจากคนรอบข้าง กี่ครั้งที่เราอยากทำในสิ่งที่เราอยากทำ แต่ก็ไม่อยากทนรับสายตาที่เปลี่ยนไปของคนอื่นๆ กี่ครั้งที่เราอยากจะเดินไปตามเส้นทางที่อยากไป แต่ก็กลัวหลายๆคนหาว่าเราเปลี่ยนไป และไม่เชื่อในการตัดสินใจของเรา สุดท้ายแล้วสังเกตบ้างไหม ว่ามีอะไรอีกตั้งกี่อย่างที่เราอยากทำ กี่การตัดสินใจ กี่จุดมุ่งหมาย กี่ความฝันที่เราต้องละทิ้งไป เพียงแค่เราสนใจคำพูดของคนอื่นๆ มากกว่าเชื่อมั่นในหัวใจของตัวเราเอง จะเรียกว่าความกลัวก็คงไม่ถูกนัก จะเรียกว่าไม่กล้าก็เรียกได้ไม่เต็มปาก แต่ที่ไม่ได้เริ่มจริงๆก็เพราะเรากังวล และให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของคนอื่นมากเกินไป จนไม่กล้าทำตามเสียงของหัวใจที่แท้จริง ข้างในมันกำลังบอกอะไร เรารู้ดีที่สุด อย่าปล่อยให้ตัวเองในอนาคตต้องมานั่งเสียดาย ว่าทำไมเราถึงไม่ยอมลงมือทำ ทำไมเราถึงต้องกังวลคนอื่นมากเกินไปแบบนี้ สุดท้ายแม้ว่าจะทำไม่สำเร็จ แต่เราก็ได้เดินไปตามเสียงหัวใจตัวเองแล้วไม่ใช่หรือ แม้จะล้มเหลว แต่ก็ได้ก้าวเดินไม่ใช่หรือ เราอาจจะต้องทนกับคำพูดถากถาง และเยาะเย้ยจากบางคนบ้าง แต่ก็แค่นั้น เดี๋ยวมันก็จบ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มัวแต่กลัวล้มเหลว ก็ไม่สามารถเริ่มอะไรได้สักที ถ้าสำเร็จมันก็เป็นของเรา ถ้ามันล้มเหลว มันก็บทเรียนของเรา เราเจ็บเอง เรียนรู้เอง สุดท้ายทั้งหมดเป็นเรื่องของเราคนเดียว แล้วจะมีเหตุผลอะไรที่ต้องฟังคนอื่น มากกว่าหัวใจตัวเอง อย่าไปกังวลว่ามีคนมากมายเฝ้าดูเราอยู่ เพราะไม่ว่าเราจะล้มเหลว หรือประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำตัวแบบไหน เลือกทางใด ก็ไม่ได้มีใครมีส่วนได้ส่วนเสียกับชีวิตเรา เท่ากับตัวเราเอง สิ่งหนึ่งที่เราต้องต่อสู้อาจไม่ใช่คนอื่น แต่คือความเป็นตัวของตัวเราเอง โดยเจ้าป่า มีคำกล่าวที่ว่าเราควรเป็นตัวของตัวเอง และคงการเป็นตัวเองให้มากที่สุด แต่หากการเป็นตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนใจ หรือสร้างความไม่สบายใจแก่ผู้อื่น เราจะยังคงความเป็นตัวเองหรือไม่ จริงอยู่ที่เราควรเป็นตัวของตัวเอง แต่คำกล่าวนี้จะเป็นจริง หากเราใส่คำขยายที่ว่า เป็นตัวของตัวเองในด้านที่งดงามอยู่แล้ว และไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ใคร เราสามารถเป็นตัวเองได้โดยไม่ผิด หากไม่มีใครเดือดร้อนกับความมั่นอกมั่นใจของเรา แต่การเป็นสัตว์สังคมของมนุษย์ คือการต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นในฐานะต่างๆ อย่างสันติสุขและสบายอกสบายใจกันทุกฝ่าย การลดอัตราตัวตนของเรา อีโก้ อาจเป็นอีกเรื่องที่เราควรทำไม่แพ้การเป็นตัวของตัวเองเลย เพราะทักษะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของสิ่งมีชีวิต ตามทฤษฎีของชาญดาร์วิน คือ สิ่งมีชีวิตต้องรู้จักปรับตัว เราสามารถเรียนรู้จากทฤษฎีอันยิ่งใหญ่ของโลกข้อนี้ได้ว่า การปรับสิ่งที่เป็นตัวเราก็คือ เพิ่มความเมตตาและยืดหยุ่นเพื่อสิ่งที่เป็นไปได้ยิ่งขึ้น ลองปรับในสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นอีก ปรับในสิ่งที่ไม่เหมาะสักเท่าไรให้ดีกว่าเดิม นิสัย พฤติกรรม ความเชื่อต่างๆที่เราเคยมี สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเราพบว่าการเปลี่ยนแปลงนั้น ทำให้ตัวเราและผู้อื่นสุขใจขึ้น เมื่อการเปลี่ยนแปลงคือธรรมชาติของโลกนี้อยู่แล้ว การเปลี่ยนแปลงของเราหากเป็นการเปลี่ยนเพื่อให้ดีขึ้น ทั้งตัวเราและคนอื่น การเปลี่ยนแปลงตัวเองก็นับว่าเป็นเรื่องดีและน่าสนใจไม่ใช่หรือ ขอให้รู้ว่าชีวิตเป็นของเราเสมอ โดยกาลครั้งหนึ่ง ฝึกทำอะไรคนเดียวให้ชิน ชวนใครไปด้วยแล้วเขาไม่ไป ก็ไปคนเดียวให้ได้ หรือเรื่องที่ต้องพึ่งพาใคร ก็ลองช่วยเหลือตัวเองดูก่อน อย่าเอาชีวิตตัวเองไปผูกติดกับใครมากเกินไป อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะเห็นแก่เรา ไม่ใช่ทุกคนจะมีเวลาให้กันตลอด เพราะต่างคนต่างมีสิ่งที่ต้องทำ และสุดท้ายทุกคนก็รักตัวเองไม่แพ้กัน เราก็ต้องรักตัวเองให้มากๆ และดูแลตัวเองให้ได้เหมือนกันนะ หากวันไหนที่เศร้าใจ ขอให้รู้ไว้ว่ายังมีตัวเราเองอยู่เสมอ ขอแค่อย่าละทิ้งตัวเอง ทั้งวันที่ดีและวันที่แย่ ชีวิตที่คุ้มค่า เราอยู่ในโลกที่การติดต่อสื่อสารเป็นเรื่องที่ง่ายมาก และแทรกซึมในชีวิตเราตลอดเวลา จนหลงลืมความสำคัญของการอยู่คนเดียวไปแล้ว รูปแบบสังคมทำให้เราใช้เวลากับตัวเองน้อยลง ซึ่งการใช้เวลากับผู้อื่นก็เป็นการเติมเต็มชีวิตอีกรูปแบบหนึ่ง แต่หากมากเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก ชีวิตที่คุ้มค่าคือการได้ใช้เวลากับตัวเอง ข้อดีของการอยู่คนเดียวมันก็มี อาทิ ได้ทำอะไรที่อยากทำ ไม่ต้องฟังความเห็นจากใคร ได้ไปไหนที่อยากไป ไม่ต้องรอใคร ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ไม่ต้องคอยกังวลกับใคร ได้ใช้ความคิดแบบอิสระ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะว่าอะไร โดยรวมก็คือ ได้โฟกัสชีวิตตัวเองมากขึ้น ชีวิตก็เหมือนหนังสือนิยาย เราอ่านข้ามบทไม่ได้ โดยครูภู โตขึ้นแล้วถึงเข้าใจว่า เวลาที่เราจะก้าวข้ามผ่านเรื่องแย่ๆ มันจะต้องผ่านความทุกข์ ความเสียใจ และความเจ็บปวดเสียก่อน แล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเอง มันไม่มีทางลัดอะไรทั้งสิ้น เคยมีคนเปรียบเทียบไว้ว่า ชีวิตก็เหมือนหนังสือนิยาย เราอ่านข้ามบทไม่ได้ เราจำเป็นต้องอ่านทุกหน้า ทุกประโยค ทุกคำ รู้จักทุกตัวละครในเรื่อง บางตอนอาจทำให้เราร้องไห้เป็นชั่วโมง บางตอนอาจไม่สนุกและไม่น่าอ่านเท่าไหร่ หรือบางตอนเราก็ไม่อยากให้มันจบ แต่สุดท้ายเราก็ต้องอ่านต่อ และพลิกหน้าถัดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะจบ เหมือนกับชีวิตจริงของเรา ซึ่งมันไม่มีทางลัดอะไรทั้งนั้น ไม่มีใครกระโดดข้ามความเสียใจไปได้แบบสบายๆหรอก มันจะต้องผ่านความเจ็บปวด มันต้องผ่านความรู้สึกไร้ค่า ความรู้สึกเสียดายเวลา ความรู้สึกไม่เป็นที่ต้องการเสียก่อน จนถึงวันหนึ่งที่เรารู้สึกกับมันจนถึงที่สุด และรวบรวมความกล้าในตัวเองได้มากพอ เราจะตาสว่างและเห็นได้เองว่า ต่อให้เขาไม่รักเรา ต่อให้เรายังไม่ลืม หรือต่อให้เรายังเสียใจ เราก็ยังมีคุณค่ากับตัวเองและคนรอบข้างมากแค่ไหน แล้วเราก็จะกลับมาศรัทธาในตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง อย่าโมโหที่ตัวเองรู้สึกแย่ อย่าโมโหที่ตัวเองยังทำใจไม่ได้ ไม่ต้องรีบร้อน มันแค่ยังไม่ใช่วันนี้ ไม่ต้องกดดันหรือโทษตัวเอง ทุกอย่างมีวาระเวลาที่เหมาะสมของมัน เรื่องแย่ๆมันจะผ่านไป บอกกับตัวเองไว้ว่าเรากำลังอยู่ระหว่างทาง แล้วเดี๋ยวสักวันเราก็จะเข้มแข็งพอที่จะกลับมารักตัวเองได้ในที่สุด เพราะเรื่องราวดีๆฟังได้ทุกวัน
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้ง SoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks